สวัสดีค่ะทุกคน หนึ่งถังกับหนึ่งตะกร้านะคะ วันนี้พี่ฝนจะมาเดินชิวๆนะคะ เห็น เห็นว่าหลายๆคนอ่ะเข้ามาอ่าเขาไปเดินป่าแล้วเขาได้ เห็ดผึ้งกันนะ พี่ฝนก็เลยอยากจะมาดูว่า อ่า จะมีเห็ดผึ้งหรือเปล่านะคะ ไปค่ะ ทุกคน <laughs> ตะมุตะมิ โอ้ยได้แล้ว ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เจอเห็ดผึ้งจ้า นี่เด้อเห็ดผึ้ง โอ้ย สวยงาม ได้แล้วฉันได้ นี่จ้ะ เห็ดไส้เดือน วันนี้จะเอาเจออะไรก็เก็บนะคะวันนี้ ป่านี่มันอยู่ข้างถนนนะ ทุกคนจะ รำคาญเสียง รถสักหน่อยนะ ป่าแห้งมาก นี่จ้ะ เจอเห็ดมะนาว เจอเห็ดมะนาวก็เก็บนะ ไม่ใช่ไม่เก็บ <laughs> อึบ นี่ เห็ดมะนาวรวมกับเห็ดผึ้งได้ เห็ดมะนาวคืออร่อยนะทุกคน สุดยอดมากเลยแหละ เห็ดมะนาวอ่ะ กองไว้ก่อนตรงนี้ เดี๋ยวจะมาตัดขาก่อนนะ เห็ดมะนาว ดอกนี้ อันนี้ก็เล็กไป ตัดไปเลย สั้นๆไปเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปทำที่บ้านอีก เห็ดมะนาวยังแห้งอ่ะ คิดดูเถอะ แต่เขาสวยนะ ชิวๆนะคะวันนี้ ไม่รีบไม่ร้อน ขอบคุณนะคะทุกคนที่ถามอาการเจ็บป่วยของพี่ฝนมานะคะ ขอบคุณมากๆ ตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ เห็ดหนังไก่ค่ะทุกคน กำลังดอกตุมๆ ตะมุตะมิ นะคะ อึบ นี่ค่ะ ดอกยังตุมๆอยู่นะคะ แต่ขาใหญ่มาก นี่ อุ้ย อันนี้ไม่เอา ทุกคน พี่ฝนมาเจอเห็ดมะนาวอีกแล้ว ป่าตรงนี้คือเห็ดมะนาวเยอะนะทุกคน เดี๋ยวพี่ฝนจะไปทำความสะอาดเห็ดมะนาวให้ทุกคนดูนะคะ อาจจะเป็นคลิปหน้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าจะลองดูค่ะว่าพี่ฝนจะได้เห็ดหรือเปล่าวันนี้ไง ถ้ามีเวลาถ้าคลิปไม่ยาวมากเกินไปก็จะทำให้ดูนะ อันนี้แห้งแล้วเนี่ย เอามีดไปไหน มีดเอาไปไว้ในถัง <laughs> มางมอยู่ในตะกร้าเนี่ย อ้าว ดอกนี้แก่แล้ว แต่ได้แต่หมวกมันเอาไป วันนี้ตั้งใจมาเก็บเห็ดผึ้งกับเห็ดมะนาวนะทุกคน เห็ดเหลืองป่านี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีหรอก มีบ้างปะปาย แต่คิดว่าป่ามันอยู่ติดถนนน่ะ เขาคงมาเก็บกันไปหมดแล้วแหละ น่าจะไม่เหลือหรอก แต่เห็ดเนี้ยคนไม่ค่อยรู้จักไง มันต้องเหลือ <laughs> ใช่ไหม เนี่ยเห็ดเหลืองเหลือแต่ซาก ดอกน้อยๆน้อยๆน้อยๆที่เกิดใหม่เนี่ย แต่มันไม่โตไงทุกคน มันไม่ได้เก็บหรอกนะ เห็ดไส้เดือน อันนี้คือดอกที่สองนะคะที่เจอ แต่รู้สึกว่า ไม่โอเคแล้วล่ะทุกคน คิดว่ามัน เอาจะกิ้งไปไหนเนี่ย <laughs> จะตัดขาโชว์สักหน่อย <laughs> มันก็ได้อยู่นะ เออ ได้แค่นี้แหละ เอ้า ดอกที่สอง <laughs> ทุกคน บุย <laughs> บุย ถึกใจแห้ง ดอกที่สาม สิเปลี่ยนป่าแล้วล่ะพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย แมงกิน ดอกงามๆอยู่แต่ว่ากับแมงกินอยู่จ้ะ อืม ตัดออก สิเหลือปานใด ซ้ำใดนี่ ซ้ำใด พอเถิดพี่น้องเอ้ย พอซะ แมงกิน เอา ได้ซ้ำนี้ก็เอาละ <laughs> สิเปลี่ยนฟังแล้วล่ะพี่น้อง มัน มันแห้งโพด มันบ่มีเห็ด เห็ดมะนาว โอ้ใหญ่มาก แถบนี้มีเห็ดมะนาวเยอะ พี่ฝนก็จะมาหาเห็ดมะนาวนี่แหละ ดอกตุมๆ อะไรกัดไม่รู้ อืม ไม่เป็นไร เห็ดไส้เดือน เห็ดนี่มันมันไอ้นี่แล้ว เหลือแต่ขาแล้วไม่เอา ดอกนั้น เอาดอกนี้จ้า วันนี้เก็บเห็ดรวม <laughs> รวม นี่ทุกคนจะพาดูเห็ดผึ้งขม ดูสิ คือแต่ละดอกคือสวยงามมาก แต่ว่ามันไม่อร่อยนะทุกคน ขม ขม <laughs> ขมมากจริงๆ เพื่อนเคยแกงให้กิน โอ้ย ขมตาเต้นเลยแหละ ขมจริงจัง ขมมากๆ นี่ค่ะพี่ฝนเอา เมื่อวานสองสามปีที่แล้วอ่ะ เอาเชื้อเห็ดมาโรยทิ้งตรงนี้นะคะทุกคน มันก็มีปีที่แล้วพี่ฝนก็มาเก็บแต่ว่าพี่ฝนคิดผิดไง ว่าเอามาโรยแถวนี้ แต่บังเอิญตรงนี้ก็ลืมคิดไปว่าตรงนี้มันอยู่ใกล้ถนนไง เออ ก็มาไม่ทันเขาทุกทีเลย <laughs> มาไม่ทันไม่เป็นไร เนี่ยเขาก็ออกนะ ที่เล็กๆนี่เขาก็ออกแหละ มาไม่ทันไม่เป็นไรแต่ขอให้เขาออกเนาะ อืม มะนาว วันนี้สมความตั้งใจนะจ๊ะ มาเก็บเห็ดมะนาว อึบ อันนี้ดอกอ่อนๆเลย เพิ่งจะเกิด อึบ ดู สองดอก ตะมุตะมิ เดี๋ยวดูความแห้งแล้วกันนะ เสียงดังก๊อบก๊อบก๊อบแก๊บ ชิวๆนะคะทุกคน วันนี้ ถ้าใครใจร้อน เลื่อนผ่านนะคะคลิปเนี้ย <laughs> ขอบอกเลย เพราะว่า ตั้งใจมาเก็บเห็ดมะนาว เก็บเห็ดผึ้งนั่นแหละ แล้วก็เห็ดมะนาวด้วย โอ้ดอกนี้ ไม่ได้ ถ้าคือสีตรงนี้สีดำแล้วไม่ต้องเอานะคะทุกคน คือมันแก่แล้วไง แก่แล้วก็ไม่ต้องเอา ดอกนี้ก็ พอได้นะทุกคน พอได้ ไม่ไม่ถึงกับดำมาก อุปูอิเป๊ะ น่ารักเนาะตะมุตะมิ เจอเห็ดผึ้งแค่สามดอกเอง จะเจอกี่ดอกเอ้าวันนี้เอ้า ก็แฟนคลับบอกว่าไปเก็บเห็ดเห็ดผึ้งให้ดูหน่อยรอมาตั้งนานมันก็ไม่มีสักทีอ่ะ วันนี้ก็เลยออกมาตามหานะ แต่ว่ามันก็ เจอแค่สามดอกอยู่เลย ดอกที่สี่จ้าดอกที่สี่ อุ๊ยขาทำไมออกนุ่มๆอย่างนี้ล่ะจ๊ะ สวยงามแต่ว่าขาออกนิ่มๆแล้วอะทุกคน เดี๋ยวปิดรูก่อน น่าจะเป็นแมงนะดูสิเห็นไหม กดลงไปก็นิ่มอย่างเงี้ย ไป เหลือแต่หมวกทุกคน <laughs> น่าสงสารจังเลย เห็ดเหลือง รอยคนมาคุยเอาเห็ดเหลือง นะดูสิรอยคุยรอยขุดเนี่ยเขาคงจะแหวกแหวกแบบนี้เนาะเห็นไหม แต่นี่คือเขาไม่เห็นไง เนี่ย เนี่ยดอกเล็กๆ เห็ดมะนาวดอกนี้ใหญ่มาก ได้อยู่เด้อ เจอเห็ดมะนาว นี่ยังขาวอยู่นะใช้ได้ วันนี้เอาตะกร้ามาแยกไงก็เลย เก็บ รวมเห็ด นะจ๊ะ แถวนี้นานๆจะได้เจอเห็ดเหลือง เพราะว่ามันเป็นโซนของ เห็ดมะนาวนะตรงนี้กับเห็ดผึ้งแต่ว่า เห็ดผึ้งก็นานๆจะได้เจอเขาสักทีหนึ่ง เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ ก็จะมีเป็นแบบว่าตูมๆอยู่อ่ะ มันไม่ใช่อะไรหรอกที่มันตูมเนี่ยเพราะว่า มันไม่สามารถโตได้กว่านี้อีกแล้วล่ะ มันแห้งอยู่ไงถ้าฝนตกก็ไม่แน่นะอาจจะดอกใหญ่ อืม แต่ว่าตอนนี้ ดอกมันไม่ใหญ่ เพิ่งออกด้วยละมั้งใหม่ๆแต่ว่าที่อื่นเขาเก็บกันจนโห ดอกน้อย นี่ดอกใหญ่ก็มี สามารถสามารถ เห็นไหม นี่ดอกนึง แตกง่ายด้วยนะเนี่ยเห็ดเนี้ยกรอบเปาะ เห็ดเหลืองไม่ค่อยมีป่านี้ เดี๋ยวจะย้ายป่าแล้วนะทุกคน อึบ เพราะว่าเดินไปเจอคนสองคน แล้วก็ อีกคนนึง ก็เดินตามหลังมา ย้ายดีกว่า ขี้เกียจไปสู้รบตบมือกับเขา <laughs> ย้ายป่ามาแล้วนะคะ มาเจออีกแล้ว เหมือนเมื่อกี้นี่เลยอะ่ะ เข้าไปปุ๊บก็เจอดอกแรกเลยใช่ไหม อันนี้ก็มาเจอสองดอกแรกเลยค่ะทุกคน เห็นไหม อันนี้พอได้นะตะมุตะมิ ดอกแข็งอยู่ ขึ้นอยู่ข้างทาง นี่ อุตส่าห์เหลาอย่างดี ดอกเล็กนะ มันเป็น มันเป็นแมงนะทุกคน เนี่ย เห็นไหม ไหลแต่หัว <laughs> มาเจอดอกเท่าๆอีก ดอกหนึ่ง แต่ดอกนี้น่าจะไม่ไหวนะ เก็บมาทำไม ก็เผื่อมันได้ไง <laughs> มันไม่ได้ เจอเห็ดมะนาวสามสี่ดอก แต่น่าจะได้แค่ดอกนี้ดอกเดียวนะทุกคน เพราะอันนี้น่าจะแก่ อันนั้นสามดอกนั้นแห้ง อุตส่าห์มีเห็ดเหลืองตั้งสองดอก เออ ได้เห็ดหนังไก่ นี่อวบๆ ตูมๆจ้า เห็ดมะนาว นี่ ตัดเอาเลย โอ้ย เห็ดผึ้งขาลาย โอ้ ดอกแรก เขาเก็บกันไปจนวายหมดแล้ว เราเพิ่งได้เก็บนี่แหละ <laughs> โอ้ย อ่อนๆ ทุกคนดู บลูเบอร์รี่ ดก อืม หวานมากเลยเนี่ย เต็มเลยทุกคน ทั้งป่าเลยนะ เต็มเลย เนี่ยก็เป็นป่าที่พี่ฝนมาเดินนี่แหละ ถามว่าป่าแถวนี้มา เดินบ่อยไหม นานๆจะมาเดินครั้งหนึ่งแหละ อันนี้จะมาหาเก็บเอ่อ เห็ดมะนาวเห็ดผึ้งไงทุกคน ก็เลยแวะมาดูว่าบลูเบอร์รี่เขาหล่นหมดหรือยัง ยังอยู่เยอะอยู่เลยนะ ดูเห็ดเหลือง อยู่ข้างถนน คนมาเก็บไปแล้วแหละทุกคน แต่ว่าตรงเนี้ยเขาน่าจะมองไม่เห็น เนี่ย เพราะมัน ถ้าเขาเห็นเขาคงเก็บไปแล้วล่ะ มันเหมือนใบไม้มากเลย อืม กี่ดอกนี่ สี่ดอก อยู่ข้างๆกันก็มี เขาน่าจะเห็นไอ้ แต่ตรงที่มันโล่งๆมั้ง มันก็มองไม่ค่อยเห็นด้วยแหละทุกคน นี่อีกดอก เล็กๆ นี่ อยู่ข้างๆกัน เห็นตรงนู้นนะ นู่นนะ เห็นไหม นู่นน่ะ ไม่ได้เห็นตรงนี้นะ เห็นดอกเล็ก เก็บเห็ดมะนาวดอกใหญ่ แก่หรือยังอันนี้ โอ้พอได้อยู่ นี่ อันนี้ไม่รู้นะ แก่ไปเปล่า ดูก่อน อุ้ยไม่แก่ อุ้ยแต่มันทำไมดอกใหญ่จัง ขาวจั๊วเลยนะ เห็ดเหลืองนะ ดอกแห้งๆ เล็กๆเล็กๆเต็มเลย อ้าว ดอกนี้เป็นยังไง โอ้แย่แล้ว อันนี้ เอาอันนี้แทน อันนี้ได้ ได้นะจ๊ะ อันนี้อ่อนๆ คือ ถามว่าทำไมถึงตัดออกเยอะจัง คือตรงเนี้ยมันเอาไปมันกินไม่ได้อยู่แล้วล่ะ มัน มัน มันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะทุกคน ต้องเอาตัดออกอยู่ดีนะจ๊ะ ยุงอีกแล้ว ดูเพื่อนฉันสิ แหมเดินสบายใจเลยนะ แต่ว่าเราวันนี้เรามาเพื่อสิ่งนี้จ้ะเจอเห็ดเหลืองแต่ว่ามันแห้งแก่หมดแล้วล่ะทุกคนเอาไม่ได้แล้วล่ะ ตั้งใจมาเอาก็ได้ เห็ดมะนาว ได้เธอกลับบ้าน สวยมากเลยอืม
Pink out.
เป็น นี่ค่ะทุกคนได้มาแล้วนะคะหนึ่งตะกร้า จะกลับแล้ว จะกลับแล้วค่ะทุกคนได้มานะคะหนึ่งตะกร้าก็มีเห็ด เห็ดมะนาว เห็ดผึ้งนะคะ แล้วก็เห็ดเหลืองบ้างนิดหน่อย เห็ดไส้เดือนนะคะ รวมๆมา <laughs> พระเอกมารับ จะกลับบ้านแล้วล่ะค่ะทุกคน ยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ